สรุปข่าวเที่ยงคืนแมนยูประจำวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์เที่ยงคืนนี้ขอเสนอ เนเวสรับคิดถึงการเล่นในแชมเปี้ยนลีกนะ โดยงานนี้ทางบริเวณเนเวสกองกลางตัวเก่งของทางวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ยอมรับว่าคิดถึงเรื่องการเล่นในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกท่ามกลางข่าวลือเรื่องการย้ายทีมอีกต่อเนื่อง โดยแข้งทีมชาติโปรตุเกสบอกหลังจบฤดูกาลที่แล้วว่าจะย้ายทีม แต่ถึงตอนนี้ยังคงอยู่กับทางหมาป่า แต่ก็ยังมีข่าวว่าทั้งทางอาร์เซนอลและก็ลิเวอร์พูลเอง ให้ความสนใจอยู่เช่นเดียวกัน ซึ่งเจ้าตัวนั้นก็ได้ออกมาเผยว่าไม่รู้อนาคต เพราะบอกว่าคิดถึงการเล่นในเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเกิดอะไรกันขึ้น ซึ่งเนเวสได้กล่าวว่า ผมพยายามมุ่งมั่นเต็มร้อยกับฟุตบอลของผม และผมนั้นเริ่มต้นซีซั่นได้ดี แต่เรานั้นต้องการผลการแข่งขันในตอนนี้ ถ้าคุณถามนะว่าตอนจบฤดูกาลที่แล้ว ผมคงบอกคุณว่าผมจะย้ายทีม ผมยังอยู่ที่นี่ ดังนั้นเราไม่มีทางรู้เลยนะว่ามันจะเกิดอะไรกันขึ้น สิ่งหนึ่งที่ผมคิดถึงมากที่สุดก็คือแชมเปี้ยนลีก นี่คือการแข่งขันที่ดีที่สุดในโลกในนี้ ดังนั้นเรามาพยายามทำให้สำเร็จกันนะ เนเวสอยู่กับทางวูฟมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ลงสนามให้กับทีมไปแล้วทั้งสิ้น สองร้อยสิบเจ็ด เกม ทำไปทั้งหมด ยี่สิบห้า ประตู กับอีก สิบสอง แอสซิสต์ในครั้งนี้นะแต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกัน ดีลของเนเวส ไม่แน่อาจจะเป็นอีกทางเลือกของแมนยูก็เป็นได้ เรามาดูข่าวจอมากันดีกว่าครับ สื่อเผยโดไม่พอใจหลังโดนลดค่าเหนื่อยในครั้งนี้ โดยทางเดอะซันสื่อจอมแฉของผู้ดีอังกฤษรายงานข่าวแต่ว่าคริสเตียโน โรนัลโดกองหน้าของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้น ไม่พอใจที่ถูกลดค่าเหนื่อยลงไปถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลังทีมไม่ผ่านการเข้าไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก โดยปีศาจแดงทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังเมื่อฤดูกาลที่แล้ว จนหลุดจากท็อปโฟร์ไปอยู่อันดับที่ หก และก็ได้ไปเล่นเพียงแค่ ถ้วยรองของยุโรปอย่างยูโรปาลีกเท่านั้น โดยที่ผ่านมาเจ้าตัวตกเป็นข่าวต้องการจะย้ายออกจากทีม เพื่อหวังจะไปเล่นในแชมเปี้ยนลีกให้จนได้ ในขณะที่จอช เมนเดส เอเจนต์ของนักเตะนั้นก็พยายามที่จะเดินเรื่องอย่างเต็มที่ ทางสื่อใหญ่ของเดอะซันได้เผยได้ว่าอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ทางโรนัลโดนั้นไม่พอใจ คือการที่ถูกลดค่าเหนื่อยลงไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก สี่แสนแปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ เหลือ สามแสนหกหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ตามข้อตกลงที่ทีมไม่สามารถจะผ่านเข้าไปเล่นในแชมเปี้ยนลีกได้สื่อเจ้าดังกล่าวมองว่าตอนนี้ทางเลือกดีที่สุดนะฮะ คือการกลับไปอยู่กับทาง Sporting Lisbon สโมสรเมื่อครั้งเป็นดาวรุ่ง แต่อาจจะต้องยอมลดค่าเหนื่อยมากกว่านี้ เนื่องจากทีมดังแห่งโปรตุเกสก็ไม่มีศักยภาพมากพอทางการเงินในขณะนี้ นะแต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าโดนั้นเริ่มไม่พอใจแล้ว ก็ต้องลุ้นกันต่อไปครับ เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ อันโทนี่คาดการบินถึงแมนเชสเตอร์ในวันจันทร์นี้โดยอันโทนี่ปีกทีมชาติบราซิล คาดกันว่าจะเดินทางมาถึงเมืองแมนเชสเตอร์ในวันจันทร์นี้ เพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายกับทางแมนเชสเตอร์ในครั้งนี้ โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นกำลังต้อนรับการมาถึงของแอนโทนีปีกทีมชาติบราซิลของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมหลังจากจะบรรลุข้อตกลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วที่ค่าตัวอยู่ที่ แปดสิบห้าจุดสี่ ล้านปอนด์โดยการรายงานข่าวระบุนะว่าแอนโทนีคาดว่าจะมาถึงเมืองแมนเชสเตอร์ในวันจันทร์นี้ก่อนเข้ารับการตรวจร่างกายกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็เซ็นสัญญาย้ายจากทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมอย่างเป็นทางการในครั้งนี้ ทางนี้แมนยูจะต้องลงทะเบียนแอนโทนีต่อทางพรีเมียร์ลีกก่อนเที่ยงวันพุธหากหวังจะส่งประเดิมสนามในเกมกับทางเยือนเลสเตอร์ซิตี้วันพฤหัสบดีนี้แต่ความเป็นไปได้นั้นมีน้อยเพราะต้องจัดการทั้งเรื่องของวีซ่าและก็ Work Permit หรือใบอนุญาตทำงานในครั้งนี้ โดยคาดการณ์กันว่าความเป็นไปได้ที่แอนโทนีจะประเดิมสนามหรืออย่างน้อยๆคือการเปิดตัวต่อหน้าแฟนๆคือเกมเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดรับการมาเยือนของอาร์เซนอลในวันอาทิตย์ที่ถึงนี้นะผมเป็นว่างานนี้ก็ขอต้อนรับแอนโทนีก็แล้วกันนะฮะในเมื่อมาถึงแล้วก็พาแมนยูไปถึงจุดจุดเดิมที่เคยอยู่ด้วยกันแล้วกัน เรามาดูข่าวจอมากันครับ ดีนแฮนเดอร์สันคนแรกในรอบสี่ปีเซฟจุดโทษของเคน โดยการที่ทางดีนแฮนเดอร์สันนะฮะผู้รักษาประตูของทางนอตติงแฮมฟอเรสต์เป็นนายทวารคนแรกในรอบสี่ปีที่สามารถเซฟจุดโทษของแฮร์รี่เคนได้ โดยมือกาวทีมชาติอังกฤษมาเล่นกับทางเจ้าป่าในรายการนี้ด้วยสัญญายืมตัวจากทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยในเกมที่ทางซิตี้กราวกับทางไก่ทองแม้ว่าทีมจะแพ้ไปศูนย์ต่อสองแต่มีจังหวะที่ทางแฮนเดอร์สันเซฟลูกยิงของเคนจากจุดโทษได้ในช่วงนาทีที่ห้าสิบหกของเกมในครั้งนี้ โดยการเซฟนี้ทำให้ทางผู้รักษาประตูไวท์สเปนนี้กลายเป็นนายทวารคนแรกที่สามารถเซฟจุดโทษของเคนได้ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด และก็เป็นการเซฟจุดโทษมาสองเกมติดต่อกันหลังเกมที่แล้วที่เซฟลูกยิงของเดแคนไบรท์มาแล้วซึ่งแฮนเดอร์สันถือเป็นมือกาวคนที่สี่ในพรีเมียร์ลีกที่เซฟจุดโทษจากทางเคนได้ต่อจากทางอาเดรียนคือในปี สองพันสิบสี่ เฟลเชอร์ ฟอสเตอร์ ปี สองพันสิบหก และก็บรอลิส คาริอุส ปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเองนะผมเป็นว่างานนี้ทางดีนแฮนเดอร์สันก็โชว์ความเจ๋งนะฮะที่สามารถที่จะเซฟลูกจุดโทษของทางแฮร์รี่เคนคนนี้ได้แบบน่าเหลือเชื่อจริงๆเรามาดูข่าวจอมากันครับ เผยเหตุอาแจ็คขายอันโทนี่ให้ผีหนึ่งร้อยล้านยูโรนะ โดยเปิดเหตุผลที่ทางอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมตัดสินใจขายแอนโทนีปีกทีมชาติบราซิลให้กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในราคาแพงถึงหนึ่งร้อยล้านยูโร โดยหลายสื่อหลักยืนยันตรงกันเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะว่าแมนยูบรรลุข้อตกลงคว้าตัวแอนโทนีมาจากทางอาแจ็คด้วยค่าตัวรวมแล้วกว่าหนึ่งร้อยล้านยูโรโดยเป็นค่าตัวเบื้องต้นอยู่ที่เก้าสิบห้าล้านยูโรบวกโบนัสอีกห้าล้านยูโรนอกจากการเป็นแข้งตัวหลักของอาแจ็คที่ยิงไปทั้งสิ้นสิบสองประตูกับอีกสิบแอสซิสต์ในรายการล่าสุดแล้วอีกเหตุผลที่ทีมดังฮอลแลนด์เรียกค่าตัวแอนโทนีแพงมากถึงหนึ่งร้อยล้านยูโรเพราะต้องแบ่งให้เซาเปาโลมากถึงยี่สิบล้านยูโร ในตอนที่ทางอาแจ็คดึงตัวแอนโทนีมาจากทางซาเปาโลเมื่อปี สองพันยี่สิบ มีการตกลงเงื่อนไขกันนะว่าทีมดังบราซิลจะได้ส่วนแบ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการขายแอนโทนีในอนาคตนั่นทำให้ทางซาเปาโลนั้นได้เงินประมาณราว สิบเก้า ล้านยูโรสำหรับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าตัวเบื้องต้นที่อาแจ็คจะขายกับทางแมนยู เก้าสิบห้า ล้านยูโรขณะที่ส่วนแบ่งเพิ่มเติมจะได้ในอนาคตนั้นตามเงื่อนไขโบนัสระหว่างอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมกับทางแมนยูในครั้งนี้ ทางนี้แอนโทนีที่ได้ร่วมงานกับทางเอริกเทนฮากอีกหนึ่งรอบเนี่ยได้เดินทางมาตรวจร่างกายและก็เปิดตัวกับทางแมนยูภายในช่วง สี่สิบแปด ชั่วโมงต่อจากนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ ลูกรักคนใหม่เทนฮากสกิดแมนยูต่อสัญญามาร์กซิยานในครั้งนี้ โดยทางเดอะซันนะฮะสื่อเมืองผู้ดีได้เปิดเผยได้ว่าอองโตนี่มาซิยานดาวยิงเฟรนช์แมนมีแนวโน้มและว่าได้ต่อสัญญาจากทางแมนยูหลังจากเจ้าตัวนั้นพลิกสถานการณ์กลายมาเป็นขุนพลคนสำคัญของเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมชาวฮอลแลนด์ที่เป็นที่เรียบร้อย โดยมักซิยานซึ่งย้ายมาจากทางโมนาโกด้วยค่าตัวขั้นต้นอยู่ที่ สามสิบเจ็ด ล้านปอนด์หรือราว หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า ล้านบาทเมื่อปี สองพันสิบห้า สองเขาหมดอนาคตกับทางปีศาจแดงค่อนข้างแน่นอนอยู่แล้วเนื่องจากซีซั่นก่อนนั้นได้ลงเล่นในทุกรายการเพียงแค่ สิบเอ็ด นัดก่อนถูกราฟรังนิกอดีตนายใหญ่ขัดตาทัพของโรงละครในความฝันปล่อยให้เซบีย่ายืมตัวช่วงครึ่งหลังของซีซั่นแต่ดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้ยังโชว์ฟอร์มไม่ค่อยออกและก็ไม่ได้ย้ายสังกัดแต่อย่างถาวรในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามในช่วงปรีซั่นมักซิยานนั้นสร้างผลงานได้อย่างน่าประทับใจภายใต้การคุมทีมของเชนฮากที่ทำให้เขาถูกมองนะว่าเป็นกองหน้าตัวเป้าคนสำคัญของทีมระหว่างที่สถานการณ์ของคริสเตียโน โรนัลโดยังดูง่อนแง่นเนื่องจากสตาร์ทีมชาติโปรตุเกสรายนี้ถูกลือนะว่าต้องการจะย้ายสังกัดจนทำให้หงหกชาวเมืองน้ำหอมกลับมามีอนาคตที่สดใสกับผีแดงอย่างไม่น่าเหลือเชื่อ เท่านั้นยังไม่พอสื่อยักษ์ใหญ่ของเมืองผู้ดีรายงานต่อด้วยว่าเชนฮากหวังให้ผีแดงต่อสัญญากับทางมักซิยานออกไปอีกนะฮะแม้เขาจะเหลือสัญญาอีกเพียงแค่สองปีและมีค่าแรงสัปดาห์ละ สองแสนห้าหมื่น ปอนด์หรือราว สิบจุดเจ็ด ล้านบาทโดยคาดกันว่าจะมีการเจรจากันในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้โดยจะทำให้มักซิยานนั้นได้ค้าแข้งกับทางชินโอลด์แทฟฟอร์ดไปถึงวัย สามสิบ ปีเลยก็ว่าได้ในครั้งนี้ ทางนี้มักซิยานเนี่ยเพิ่งลงเล่นในซีซั่นนี้กับทางแมนยูนัดเดียวเท่านั้นฐานะตัวสำรองในเกมแดงเดือดซึ่งเขาแอสซิสต์ช่วยให้ต้นสังกัดคว้าชัยชนะเหนือลิเวอร์พูลไป สองต่อหนึ่ง แต่ล้มเจ็บอีกหนึ่งรอบจนไม่มีส่วนร่วมนัดล่าสุดที่ทีมบุกไปสยบเซาท์แฮมป์ตันต่อศูนย์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาในครั้งนี้ นะผมเป็นว่างานนี้นะฮะก็ถือว่าลูกรักคนใหม่จริงๆต้องดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร ซึ่งข่าวก่อนหน้านี้เนี่ยมักซิยานจะโดนขายออกไปตั้งนานแล้วเพราะว่าเขานั้นไม่มีใจเล่นให้กับแมนยูแต่ไงเป็นว่ากลายเป็นลูกรักคนใหม่ซะอย่างนั้นต้องดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าเขาจะทำให้พ่อเทนฮากได้ผิดหวังไหมต้องรอลุ้นกันต่อไป และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเที่ยงคืนครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ